กราบสบายดีเจ้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าๆแล้วเจ้าค่ะกิน
สบายดีพี่น้อง สบายดีนาง สบายดี
สบายดีป้าลุง
ข้าวเช้าเจ้าค่ะมันเดี๋ยวมากินข้าวเช้ากับน้ำกันพี่น้อง
พวกนี้กินแล้ว
เมื่อคืนนี่ก็ไป
อิ่ม
แกนอีปูเจ้าค่ะราบปูนะเจ้าค่ะราบเนาะพี่น้องเนาะ
ละปูบอก
เออตัวคนละยังหลักกระปุก
พ่อละป่ะ
เนาะ
อู้อ่ะมันจะแสบตะปั้นเอานะ
ราบอีปูเนาะพี่น้องเก่งกระแซบนะเจ้าค่ะเนาะ มาได้เจ้าค่ะมากินข้าวเช้าน้ำกันเจ้าค่ะ
จะแสบอะไร
น้องทามน้องเมอก็สิไปโรงเรียนแหละบ่มีเสื้อแขนยาวบ่บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวบ่
นี่แม่ไปส่ง
นี่จะบ่ใส่ ใครไปส่ง
เขามาไปเอาเอื้อไปแห้ง 11 12 โมง
ไปเออ
ทำมาเที่ยง
เฮียนตอนแรงบ่เฮียนตอนแรงบ่
จะใครจะไปเอาแล้ว
ฮะ
มาน้ำแขกกันไปแหละไปเอา
คิดเล็กอะ คิดกับมาแล้วซื้อเขาเนี่ย
มันนี่คือสิบ่ได้อัน
กับเป้า
เกี่ยวข้าวดอกเจ้าค่ะ
ข่าวตอนแรกจะไอ้จอยมัน
ไปด้วย
ท่านอยู่เขาอีทิพ
วันจะ
ถามเขาไปเอา
จำดองกระปูเจ้าค่ะ
อันยังว่าไม่มุ่งอะไร
กับข้าวห่อแซ่บมันนะพี่น้อง แซ่บมัน
จะแซ่บ
มันปู
มันทำกินเบ็ดอ่องเดี๋ยวมันก็อิ่ม จับกินจับกินอิ่ม
มันแซ่บเลยนั่นน่ะ ไม่เคยกินนะแซ่บ ใส่เกลือนะคะจี้นะฮะใส่เกลือ
อันนี้แม่สวัสดี
ฝนตกแล้ว
กับผักกาดหิน ผักกาดหินไผ่มากินแน่ คันเอิญถือใช่ เอิญไผ่มากินน้ำแน่
ลุงบอม
เอิญเว้าดังๆเว้าชัดๆ
ลุงบอมลุงเนี้ย
หูจักจ้าค่ะ
แล้วก็ปลาย
มาได้กินข้าวว่าสิลูก
กินข้าวเด้อจากกินข้าวน้ำทำเด้อ
กินข้าว
ข้าวอยากไปโรงเรียน
ลูกบอกแม่ ฝากมาให้ค่าขนม ที่มาคนตาพ่อ
อิ่มแล้วอันนั้นใบเผ็ดอาหารแบบกระปุก กระปุก
กินข้าวแล้วนั่งว่าสิตกไปในเมืองจ้ะค่ะ ไปหาซื้อน้ำกินมาไหว้จ้ะค่ะบัดเกี่ยวข้าวมันสิยาก มันคือเมื่อคืนเมื่อเช้านี่ฝนตกเนาะ
ใส่แค่ที่เนาะ
เมื่อคืนนี่ผัดบ่ตกไหน อันก็มาตกว่างเช้านี่ ตกก็บ่ได้แห้งเลยแจ๊ดแจ๊ดมันแล้ว
พอดีมาห้าม
เบิ่งนี่คือเห็นตะเวนอยู่ มันน่าสิผลน่าสิอัน
บ่ค่อยลมนี่บ่ตกนี่ลมแล้วนี่นะ
แดด
ทุกวันเนี่ยเมื่อที่เจอเมื่อก็บ่ตกแล้วมันก็แจ้งลมพัดลมแห้ง มันก็แจ้ง
เออไปนี่ เสียงอะไร
เนาะอีเนี่ยพอดีอันนั้นเนาะ
คือมันเกี่ยวหน้า
คันสิเกี่ยวก็พอดียากกันเด้คันที่ตกก็บ่ตก
พอดีชุ่มพอดีเพื่อน
ตัดเอา
ให้สุกก็บ่สุก
จะบอกข้างแหง
สิแดดก็บ่แดดสิตกก็บ่ตก
จะหน่อยเอาเงินเลยเลยผมมียามว่างแต่ติดว่ามันจะน้องเขาก็เกี่ยวหอยน้ำตะเกียม
พอดีหนหวยเนาะจ้ะค่ะเนาะ แซ่บ
มาสาย
แซ่บ จิ้มดองอีปู นะฮะ ใส่เกลือลงไปอีก
เอาจริง
เมื่อคืนไปย่างกับปูค่ายกับบ่ค่อยมีหรอกพี่น้อง มันท่านได้ออกหัวลมท่านได้ออกเนาะ ลมท่านได้ล่องนะเจ้าค่ะ
มันสูญพันธุ์นั่นสิ
ใส่นาปะทอง
น้ำยังหลาย แต่เก่าเขาเป็นเรื่องนะน้ำขาดรัง
พูนทั้งหวยว่าหวยแดงพูน
ใช่อะ
ปูค่ายนะหวยแดงหวยว่า
เอออันนี้มันเบิดเลยเฮ้ยไปปีแรกมันก็ไม่ทันได้เด้
หวยแดงหวยว่า ปูค่าย
ได้ยังบ่ได้แม่นมีแต่เฮาเยื่องอะบ่ได้
คนไทยเขาเอิ้นปูค่ายหินนะพี่น้อง นั่นจะเขาเหมือนปูค่ายหินมันตัวใหญ่มันเลย
อยากสุพรรณจ้ะ บ่งแขวบ่แง่
ใส่ไปเอาเงี้ยก็ไปใส่ชุดนี้ไปใส่กางเกงไปเอาเงี้ยบ่ ใส่ส่งนอนน่ะ
ใช่
แต่งตัวไปโรงเรียนก็ประมาณนี้แหละพี่น้องอ่ะลูกยืนขึ้นดู
นุ่งมาก
ยืนลูกยืน
ประมาณ <laughs> ไปโรงเรียนกันไปโรงเรียนนะคะ
อืม
<laughs>
เขาเห็นแขวบ่แง่อยากน้อย
ส่งเสือนะ 3444 ค่ะ
เขาว่าอยากน้อยได้เห็นแขวบ่แง่ไหนจ้อย
ยุ่งอันนี้บ่
นั่งดีๆเด่นดีๆ
อันนี้ส่งเขาเรียนนะ
เนี่ย
งานปอนี่ปอได้ได้ปีนี้ ปอได้
บ่จองอ่ะ
ปอได้บอกป้าลุงนะ
บอกเอาไหม
จะจีเขา
บาทนี้ย่ายห้องเขาปอจองนะฝั่ง
อ๋อปสองฮะ
อยากได้ปึ้งมาให้เด้อ
ปสองประมาณเท่านี้
ยินบอก
ปึ๊บนี่
เขาน่ะเปลี่ยนกันแล้วมันเขาเรียกได้ช่วงปึ้ง
ปุ่มเทียม
ยัง
ปอจองเลย
ปุ่มภาษาลาวนั่น
ปลื้มภาษาลาว
ภาษาลาวซื้อให้มันแน่
เขามีขายใช่บ่
เออขายเขาขายตามตลาดพอ
เอาก็มีอะไร
ปึ้ม
ซื้อมาแน่
จอง
อ่านมันบ่มี
เอาเปิ้งยังไงซื้อมาให้เบิด
โตหนึ่งแจกหัวหนึ่ง
เขาใหญ่
เอาเปิ้งยังไง
ลาบุคณิตศาสตร์โลกของตัว
บอกปานนั้นดอก
ต้มมัน
ปหนึ่งเขาเรียนวิชาอย่างแน่สิเอามาให้เบิด
มีค่ะ
สีผ้ามันนะ
เนี่ย
ปอจองปอหนึ่งปอจองมันเขา
ปสองเรียนวิชาอย่างแน่จักวิชา
วัดหน่วยหนึ่งกับเขา
บอกมัดสอง
ภาษาลาวคณิตศาสตร์
เปลี่ยนกันมันก็บ่
โลกของตัว
โลกเอาตัว
ได้เนาะแนวของคู่
คุณสมบัติ
มันได้ของเขา
สามเหลี่ยมบ่
คือของเขามันคะแนนบนส่งไป
ที่แท้เขาแจกอยู่คุปีมันบ่ได้น้อย
แต่ก็บ่คู่กันเพราะว่ามันจะเปลี่ยนกันขึ้นเมื่อจะกี้ มือนี้อ่าน
อืม
มืออื่นให้ผู้นั้นโอ้ยผู้มือเดียว จะมือเขา
แล้วก็เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันเนี่ยนี่คือกันแล้วนี่ชื่อเอาโลก
สมมุติเรียนสมมุติสอบแม่นเนาะเล่มใหญ่อะ แม่ปึ้งอะนะ บ่คบกันจ้ะค่ะ
นี่จะให้เป็นกุ้มเป็นจูแล้วมันก็
อ่ะเราก็ได้เปลี่ยนกัน สองคนตรงหัว
สองคนจะหัว
มาก็เปลี่ยนกันเฮียน
แต่ตารางเรียนได้จดมาบ่ได้เขียนมาบ่
ละ
เออโต๊ะเออ
มีวิชาหยังแน่
หมอลายเราค่ะประมาณ3 หัว
มัน มันบ่ได้หูเรื่องหูราวนี่เดี๋ยว
มันก็เขา
ยังบ่จักหยังอยู่
ไปเฮียนอิหยัง
ต้องถาม
อ่
จะเข้า
บักอ้าย
ท่านจะเข้าร้านมื้อเนาะ
า มันบริ
บอกอ้ายกับบ่ฮู้จักนะเพิ่นบอกกระโจ
มันบริคือห้องหม้อนี่มือเขาอยากเฮียนภาษาลาวเขาก็เฮียนมือเฮียนคณิตศาสตร์ก็เฮียน อันอยู่ห้องหม้อเขาเฮ็ดตารางให้มื้อนี้วิชานั้นวิชานี้มันหลายวิชาอันดำสองสามวิชาเขาก็เฮียนคู่มือนั่นแหละแต่ละ
มัน8 โมง
เอาเฮียนคู่กันโลดนะ
วิชา อ่ะ ให้อ่านนี่ตอนนั้นตอนเช้าตอนเลิกพักเลิกเล่นเขามากอะคณิตศาสตร์แบบนี้ก็แล้วของมันดำแล้ววิชา
โอ้เข้าไปเลยได้คอล
มันเด็กน้อย
อืม
ลา
ฝึกเฮียนพอหูเรื่องอะไรมันซื่อ
ถึงจะไปเอ้ย
กินมันช่วยเลยจังไปลุงหิไป
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นกับงานปู
เข้าใจกินเข้าใจไปน้อย
ยา
นุ่งเอาผ้าเอาธงไว้
ทับดีทับงานมีปูกิน
หาเอาส่งเอาเสื้อนุ่งส่งมันบ่ เออ
ตอนเพลแล้วก็มาเด้อแม่บ่ได้ห่อเขาหายเทื่อเอาแนะนำนะ
อำลาปลาลุงซะก่อนไปนะ
สบาย
ไปโรงเรียน ไป
ไม่ใช่ส่งมาซะ
เดี๋ยวเอาธงมาลูก ปลดเอาธงนะ ส่งกันนุ่งอันนั้นแล้วหัดในเด้อไปเด้อ
บ่เจอ
ไปมาบ่ ยานบ่ส่งเนาะ
จักหอยก็ได้
คือมืดคือฝนจะทำกัน
มันข้าวชุบเขาเอาไม่นั่งนี่ลูกให้เอานั่ง
ตกตก
มาเอาพวกหน้าร้านลูก นะ
ข้างบนโต๊ะให้
เอาพวกเนาะ
ตัดหน้าไปรถให้หน้าให้หน้า ใส่ปลูกมัน ให้น้ำอัง
เอาเปรี้ยวมันมีซอกอัดไว้น้ำถัง
เออว่าให้งัวกิน
ฝนตกมากก็ยังเที่ยวไปน้ำอัดไปน้ำ ฝนตกมามันก็บ่ไหล น้ำเพื่องไป มันแก่
ไปเอาน้ำแล้ว ในน้ำอยู่นะฮะไป
หา ใจให้อยากเลย
โอ้ย
เบิ่งแม่เบิ่งมานี่ยังไง
แบบนี้
หาขวดน้อยอ่ะ ไปกับ
คนอื่นเขากินแล้วไปแล้ว กินมากเพื่อเช็ดนั่นเช็ดนี่ค่ะสวย
นี่อันนี้เป็นอันนั้นนี่ เออเจ๊เอาแล้วบ่
ใจดีดี ยำมันงามปู นี่แม่งามปู มันหนึ่งเนาะพี่น้องปูร้ายแบบนี้นะ
นี่
หนึ่งนะก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดจะว่าแซ่บเนาะแต่ว่าบ่เคยเฮ็ดดอก
กินกับเห็ดกะปิกับปูกับปี
กับพี่กระปู
ใช่อ่ะ
มันตลาด
นี่มาจับ
ปูก็ประมาณนี้ ลาบปู อ้อมนะ อ้อมปูนะพี่น้องเขาเฮ็ดนั่นนี่ละ
ที่กันเจ้าเข้าอง
ตำมันมาอ้อมกองอ่ะน้ำนะ
ผักไปแล้วไปเฮ็ดกะปินะ
ใส่ผักใส่หยัง
กะปิเจ้าบ่อมคือปีแค่
อยู่บ้านนางก็บ่เคยกินดอกปกตินะ ตอนนั้นไปอยู่ขอนแก่นนะจ๊ะค่ะ ไปอยู่ขอนแก่นแล้วเขาพาเฮ็ดให้กินนะ พออยู่บ้านแล้วมันมีปูหลายอยู่แล้วเนาะอยู่บ้านอำมารามแต่ไปอยู่พุ่นเขาบัดแปรรูปนะสิว่าแล้วค่ะ อันไปลาบอีปูแกงอีปูนะ เออก็แซ่บว่ะ ก็เฮ็ดเป็น แต่ว่าจำอ่องจำดอกมันนี่แซ่บ มันทำไมนะ
ใช่มันก็ใช่แล้ว มันเป็นแม่ใช่แล้ว
มันไข่ก็แซ่บ
ปลูกไว้ กินหลายห้องก็ไม่พาเนี่ย มุนไปเงี้ยงกินมันเอามาขาย
ปูยัง
ผู้ขายนี่มันโตใหญ่นี่แหละ
แม่นบ่
มันเอามาขาย มันนานแต่ ทำมาลงเนื้อง
แม่นปลูกขายมาขายมันก็ได้ขายเนาะมันตัวใหญ่เนาะ
ยังนั่ง หกโตเจ็ดโต20 บาท มันเป็นตัวใหญ่
6-7 ตัว20 บาทเลย
พอซื้อ หกเจ็ดโตขาย20 บาท ลายได้บัดน้ำแห้งได้มันออกได้บัด
บัดน้ำห้วยมันขอนเนาะ
น้ำบก น้อยออกหากินแล้วกลางคืนนะอ๋อ เดี๋ยวมันน้ำยังลายมันก็บอก ก็เป็นยามมันแห้งได้ยามแดดมันยามเดือน
เดือน 12
คนก็ได้ ไม่ลึก
เดือน12เหลือเอ็ดเดือน 1เหลือ 2
ไปก้นเลึก โหมันก้นไปถึงดอก ที่ทอหาเนื้อเอาไม่ออกกลางคืน
ไม่พอต้องทำอัน
ปฏิภากันไปพ่นที่โลบอก
ตัด
บริเกี่ยวเขามือพ่นผัดเอาแล้วเนาะ
ต่อเพื่องเติร์ดอยู่
บริอันนั้นดอก
ตัดต่อเพื่องแล้วพี่น้องเกี่ยวแล้วก็ตัดต่อเพื่องเสียน ปลูกในอยู่ในกินปลูกผักปลูกหญ้าเจ้าค่ะ
บริบริตากเขาอีกแล้ว มันหอมไปนะเขาโป แล้วยอมละมันใส่เอาหัวเทียมมันถาหัวเทียมมา ชื่อมันงาน มันชื่อมันจะเป็นชื่อ
แซ่บมัน นั่งกี่หัก อีปูตัวใหญ่มาตี แซ่บมันอะไรเลยพี่น้องมันปู ยังไง เอากินตอนเที่ยง ไปหาเวียกไผเวียกมันก่อนตื่นมาแล้วก็เจ้าค่ะ พี่นันจะค่ะมาถึงนี้สิกสิแรมลาพาจากก่อนนะเจ้าค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อเจ้าค่ะเด้อโดยสบายดี
สบายดีพี่น้อง แก่